ร้านคุณลุงปลาป่านะครับ พี่หนันจะมารับปลาป่าไปด้วยอาทิตย์นี้ อีสานเขียวด้านล่าง เบญจรงค์แดง เบญจรงค์ส้ม เบญจรงค์เหลือง
ปลาสวยงาม
ตะวันออก ป่าตะวันออก
เหลือก็มี
ป่าตะวันออกเหรอ ผมขออนุญาตเปิดดูหน่อยนะ ป่าตะวันออก
มันจะหมุนแล้วมันจะหมุนนะใต้มีตะวันออก ใต้ มี สารเงิน มาวันนี้ปลาก็จะหมด
คึกคักจังเลยครับ น้ำเหลืองนะครับเขาเรียกนะผสมใบหูกวางเนาะ เบญจรงค์เหลือง
มากพวกนี้มันจะเป็นปลา
อุ้ยก่อวอร์ดกันหมดแล้วนี่
ไม่ได้
โอ้โห
เขาเลี้ยงสวยงาม
เบญจรงค์เหลืองนะครับ
จับไม่ได้เพราะมันเป็นลูกเพาะ มันจะด้อยมันดูมันจะด้อย
ตัวขวานะครับ ขอบหาง ตัดดำสวยๆเลยนะ ตัวซ้ายตัดดำบางๆเส้นเล็กๆนะครับแต่ว่าเครื่องใหญ่ อาจจะอยู่ที่ไซส์ใหญ่กว่าด้วยนะ ต่อมาเบญจรงค์ส้มใช่ไหมด้านล่างเนี่ย ไม่เหลือเลย มันเหลือ2ตัวที่ไม่ได้อยู่คู่กันนะครับ เบญจรงค์แดงเฮ้ยอ๋อใช่แดงแดงแดง ขอชมหน่อยนะครับเบญจรงค์แดง คึกคักมาก แต่ตัวนี้ทำไมไม่ค่อยคึกใส่ ฝั่งซ้ายคึกตัวเดียวเลย <laughs> เบญจรงค์แดงนะครับ ส่วนด้านล่างอีสานนาคนะฮะเขียนไว้ว่าอีสานนาคฝั่งนี้อีสานเขียว ขอดูอีสานเขียวหน่อยนะ <laughs> นิ้วเข้าไม่ได้อะ จะหยิบยังไงอะให้ผมเข้าไม่ได้ แกะไม่ออกด้านนี้แล้วกัน อีสานเขียว อ๋อเขาจะหางเป็นทรงนี้นะครับ ตัวเขียว อันนี้มันเหมือนตัวนาคอะ สีนาคหรือเปล่า ข้างซ้ายนะครับสีเขียว อีสานเขียว นี่ไงนาคใช่จริงๆนาคแต่ว่าเอามาใส่โหลเขียวนะ อีสานนาคนะฮะตัวเมื่อกี้ อันนี้จะเป็นไซส์เล็กหน่อย อ้าวอันนี้เป็นเขียว <laughs> เฮ้ยฟ้ามั้งฟ้านะ ตาผมไม่ดีหรือเปล่าเนี่ย ตัวเมียก็มีนะครับเต็มเลยนะครับเนี่ย เมียใต้เมียมหาชัยเมียกีตาร์เมียเบญจรงค์ แดง อีสานน้ำเงินนี่ไงเดี๋ยวเราคอยชมอีสานน้ำเงินนะครับ แล้วก็ป่าใต้ อ๋อคุณลุงแก้ชื่อใหม่ อีสานน้ำเงิน เดี๋ยวรอคุณลุงแก้ชื่อ <laughs> เขียนว่าไฮบริด ทั้งหมดเลยนะครับทั้งชุดเลยลงใหม่เป็นไฮบริดทั้งชุดเลย ให้ชมป่าใต้เนาะ ไฮบริดมีเขียว มีน้ำเงิน เห็นกันแล้ว เหมือนยังไม่พร้อมนะครับเพราะว่าเพิ่งลงนะฮะ โอ้ตัวนี้สีเข้ม เป็นไงพี่หนัน
เอาตาสองตัวไง ตายังเราต้องขาย300นี่เคยขาย200ได้หมด เย็น ผมขาย